บ่าวแจ๊บสิฮอดแล้วบ่าวแจ๊บสิฮอดแล้ว
สิฮอดแล้วบ่บ่บ่สิฮอดแล้วบ่
ค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ๋ยนะพาบ่าวแจ๊บมาเบิ่งอีหยังบ่าวแจ๊บค่ำมืดเนี่ย
M6 ถนน
จักแม่นจักบ่แม่นบ่าวแจ๊บเองต้องถาม
ยังไม่
FC แล้วบ่าวแจ๊บเด้อ
โอ้โหขอถาม FC เด้อพี่น้องเด้อแม่น M6 อยู่บ่นี่เมื่อกี้บ่เจ็บแฮงบ่ผิด M7 บ่พี่บ่เจ็บบ่
เป็นทางเลี่ยงเมืองพี่น้องเอ๋ยนะเลี่ยงเมืองสระบุรี้พี่น้องนะฮะ
โอ ป้าดต่อ
แต่สิ่งหนึ่งที่บ่าวโบอยากพาบ่าวแจ๊บมาเห็นนะต่างจังหวัดประเทศไทย
โอ้
ไฟให้แสงสว่างบ่าวแจ๊บ
สุดยอดเนาะบ่โบเนาะ
ตายประเทศไทยเนี่ยไปทางใดก็มีแต่ไฟให้แสงสว่างตามถนนยาว
อ๋อ
จะว่าจะกิโลเมตรบ่าวแจ๊บนี่ทั่วประเทศมันหลายแสนกิโลเมตรเลยบ่าวแจ๊บ ถนนนี่
โอ้เป็นอย่างนั้นนะบ่โบเนาะ
เอ้าเป็นแนวใด
ป้าดตัวนี่แม่นนี่เฮ้ย มันคุ้นๆบ่โบ
คุณอีหยังนี่บ่าวแจ๊บ
เหมือนเคยมากต้นเขาไปสละไปลพบุรีฮะ
แม่นทำมาอย่างเว้นตอนนั้นบ่าวแจ๊บ
บ่โอ้โห
แต่มื้อนี้อยากให้เห็นบรรยากาศกลางคืน
ป้า ดตัวพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เจ้าเห็นหลอดไฟบ่
ป้าบ่โบเพิ่นใส่เลยบ่ซะเปิดใส่เลยบ่น่ะ
จังได เอ้ายัง
อ๋อแต่เพิ่งเปิดไฟสั่น
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นคือเปิดไฟพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นเปิดใส่หรือยัง
เปิดสองสั้นเลยอะพี่น้องป้าเบิ่งเนี่ย มันเปิดสองสั้นเลยพี่น้อง
ส่วนบางที่น่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านอยู่นี่บ่าวแจ๊บเอ๋ยมีบ้านมีเรือนอ้ยู่นี่ได้รับอานิสงส์พร้อมเด้
โอ โอ้แม่นแหละบ่โบย
ถนนก็ดีไฟฟ้าก็มีแสงสว่างตลอดเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถนนเส้นนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเป็นถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะมาบนถนน้หมายเลขหนึ่งนี่ฮะจะเลี่ยงเมืองไปพุ่นนะพี่น้องเอ๋ยถนนมิตรภาพบ่เข้าเมืองบ่แจ๊บ
โอ พี่น้อง โอ้บ่เข้าเมือง
แม่น
โอ้
จะเบิ่งว่าจะเบิ่งไฟฟ้า
โตพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ฟ้าจะมาเบิ่งหยังฮู้บ่
บ่ฮู้แล้วก็ฮู้แต่ว่า
บ่ฮู้
มาเห็นแล้วก็คิดว่าถนนเลยแล้วจะพามาเบิ่ง
เอาแล้วจะเห็นอีหยังอยู่ข้างหน้า
เห็นถนนกับไฟ
เอาข้างเทิงมันหยังสั่นมังกรติ
ถนนแล้ว
ถนนบ่โอ้โห
ถนนสองสั้น
สองชั้นบ่ป้าตัวพี่น้องเอ้ยนะฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนาะบ่จับเนาะ
แมนแมน
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อมื้อนี้ โอ้
ตบพี่น้องเลย
โหโถโถโถกลางคืนนี่บ่จับเนี่ย
โอ้
กลางคืนนี่บ่จับเนี่ย
กลางคืนเลย
โอ้ย
มาตบเบิกใกล้ๆมาโบแสงไฟเรียงรายต้นเพชรงามเลยตรงนั้นนะ
ไม่หยังล่ะ งามบ่
สะท้อนกระทบกับถนนนะบาโบเห็นบ่
เห็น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 เป็นสีดังทองเลยนะบ่จับเนาะ
มาตบพี่น้อง เออ โอ้ขักเลยพี่น้องนะฮะ
ดังทองคำนะพี่น้องนะ
โอ้
นี่แหละคือสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยต้องมาที่ประเทศไทย
ครับพี่น้อง
นะท่านผู้ชมนะ ทะลุนอกโลกพุ่นไหนนี่บ่แจ๊บนี่
แสงนี่บ่
เฮ้ยพุ่นแล้ว
ป๊า ดกระทบสู่นอกโลกเลย
แมนแมนแมน
ดาวเทียมจับได้เลยนี่
แมนแมนแมน
ป๊าดพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะมื้อนี้บ่าวบอกกับบ่าวแจ๊บมาเฮ็ดคลิปเด้อท่านผู้ชมเอ๋ยเนี่ย
ครับ
หวังว่าทุกท่านสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
รับชมเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับพี่น้อง
บางเนื้อหาบางคำบอกก็ถือว่าเป็นการเว้าเวอร์หรือว่าการ entertain เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมบ่าวแจ๊บ
ครับ ครับผม
เป็นหยังบ่าวบอกคือออกสั่นบ่าวแจ๊บ มี FC มาคอมเมนต์เด้
เป็นยังบ่โบ้
เพิ่นว่าโอ เวอร์ว่าซั่นเว้าโพดเว้าอวยว่าซั่นเว้าเกินไปโดยเฉพาะแม่นขอโทษขออภัยเลยพี่น้องบักแจ๊บว่าซั่น
เฮ็ด
โอ้ว่าสั่นได้บ่แจ๊บ
โอ้ไม่ใช่บอกพี่น้องบ่าวแจ๊บอธิบายเลยตรงนี้นะพี่น้องเนาะก็คือแน่นอนเลยบ่าวแจ๊บทุนเดิมของแจ๊บคือปลื้มประเทศไทยอยู่แล้ว ฮักในความเป็นประเทศไทยอยู่แล้วพี่น้องบ่าวแจ๊บมาอยู่ประเทศไทยก็หลายปีนะทุกคนเนาะได้รับหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตของบ่าวแจ๊บและก็ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะและสิ่งที่บ่าวแจ๊บเห็น กับจุดที่บ่าวแจ๊บอยู่มันแตกต่างกันฟ้ากับเหวพี่น้องเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันออกมาจากใจบ่าวแจ๊บมันจึงสะท้อนให้ทุกคนได้เห็นว่าโอ้บ่าวแจ๊บเวอร์แท้อะนะ
โอ้โห
<laughs> แต่คนบางคนหลายคนอาจบ่เคยเห็นบ่อนที่บ่าวแจ๊บอยู่เนาะทุกคนเนาะหมายถึงบ่อนที่บ่าวแจ๊บจากมาจังซี่นะ
โอ้หมายความว่ามาเห็นจังซี่บ่
หมายความว่าจุดที่บ่าวแจ๊บอยู่หมายถึงเมื่อก่อนในบ้านของบ่าวแจ๊บนั่นแหละ
อ๋อบอนบ้านเกิดบ่แจ๊บ
แมน
บ่เป็นแบบนี้
มัน บอกเป็นแบบนี้มันแตกต่างกันหลายพี่น้องเพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนออกมาจากข้างในว่าอุ้ยพอเห็นแล้วโอ้โหบ้านเพิ่นงามอีหลีพี่น้องบ้านเพิ่นสุดยอดอีหลี
อ๋อ อลังการ
อลังการที่สุด ก็เลย แสดงออกมาก่อนข้างที่จะให้คนได้เห็นมันอาจจะออกมาเต็มสปีดเนาะทุกคนเนาะ
เอ้า คือเห็นแล้วเด้ซั่นเทื่อที่2เทื่อที่3เห็นแล้วคือยังตื่นเต้นอยู่ว่าซั่น
แน่นอนเนาะทุกคนเนาะรวบรวมทั้งหมดเลยไอ้ความตื่นเต้นมันยังมีอยู่นะแต่ว่าเอาจริงมันอาจจะไม่เท่าเดิมแต่นะครับทุกคนนี่คือบ่าวแจ๊บกำลังถ่ายคลิปวิดีโอออกไปสู่สายตา ทุกคนเนาะ บนโลกวันนี้ไพ่กดดูช่องบ่าวแจ๊บก็จะได้เห็น
โอ
บ่าวแจ๊บก็อยาก้สะท้อนความรู้สึกนี่ ความตื่นเต้นนี่ให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้งนะทุกคนเนาะ
โอ
เพราะฉะนั้นบ่าวแจ๊บก็ต้องใส่
้
ทุกอย่าง ที่บ่าวแจ๊บเห็นแล้วก็เว้าทุกอย่างบรรยายทุกสิ่งให้ทุกคนได้เห็นความรู้สึกทุกอย่างให้ทุกคนได้ฟังนะทุกคนเนาะกลายเป็นเหมือนกับ อวยเหมือนกันยังก็แล้วแต่นะทุกคนเนาะแต่มันเป็นความรู้สึกของบ่าวแจ๊บเด้ บ่าวแจ๊บเอาความรู้สึกแรกที่เห็น ออกมาบรรยายทุกคนเลย
ว่าซั่นบ่เอ้าแล้วมีบางทางเพิ่นว่าเจ้าบ่จั่งซี้นะมันแสดงถึงความบ่จริงใจเหมือนอวยจนเอียนเด้เจ้าเฮ็ดบ่จริงใจว่าซั่น
แมนครับ ความจริงใจเนี่ย วัดจากจุดใดบ่าวแจ๊บบ่ฮู้เนาะนะแต่ถ้าเอาจากความรู้สึกส่วนลึกของบ่าวแจ๊บแล้ว ที่สุดของความจริงใจแล้วพี่น้องเนาะ แล้วไผเนี่ยจะเถียงบ่าวแจ๊บว่าประเทศไทยบ่งาม ไผเนี่ยจะเถียงว่าสิ่งที่บ่าวแจ๊บเว้านี่เกินจริงจริงๆอ่ะเจ้าเบิ่งสิ่งที่ก่อสร้างดิมาโบ
อืม เขา
เจ้าเบิ่งสิ่งที่ก่อสร้างดิอันนี้ต่างจังหวัดนะ
เห็นที่บาวบอกก็เห็นสิ่งก่อสร้างก็เห็นแต่ว่าพวกเจ้านี่เวอร์เกินไปเคยมาแล้วก็ยังเวอร์อีกนะ ฮะการถ่ายคลิปของพวกเจ้านี่มันแสดงถึงการเสแสร้งการบ่จริงใจการเว้าเพื่อเจ้ายอดวิวเขาว่าจั่งซั้นเด้
แน่นอนนะทุกคนเนาะเรื่องยอดวิวนี่บ่าวแจ๊บขอยอมรับเลยเนาะการทำคอนเทนต์ทุกคนก็จะต้องการยอดวิวเนาะทุกคนเนาะทุกคนต้องการยอดวิวแต
แต่จังไหน
่ภาพที่เห็นนี่คือสิ่งที่ยืนยัน
ว่า
ความจริง ให้มันประจักษ์สู่สายตาทุกคนจริงๆภาพที่เห็นที่บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบนำเสนอนี่ มันเป็นภาพจริงๆมันบ่แม่นการตกแต่งภาพเด้ คำเว่าอาจจะบางคำบางคนที่อคติอาจจะว่าเอ้ยเอี้ยนยังก็แล้วแต่ใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ภาพที่มันสะท้อนออกมานี่คือเรื่องจริงคือของจริงนี่คือของประเทศไทย คนอื่นที่เขาเห็นเลยที่เขาอยากอยู่ต่างประเทศอะคนที่บ่เคยได้เห็นเลยได้เห็นล่ะเขาก็จะได้รับรู้เป็นบอกว่านี่มันของจริงนะเรื่องจริงนะ
อ๋อ
สิ่งก่อสร้างที่อยู่ในประเทศไทยจริงๆ เฮาบ่ได้เอาไปเอามาจากประเทศอื่นมาตัดต่อใส่
ว่าซั่นบ่เอ้าบ่าวแจ๊บคือว่าจังซี่
แมน
บ่าวแจ๊บบอกว่าเอ้าไผสิดอกจังได๋ก็แล้วแต่แสดงว่าบ่าวแจ๊บบ่แคร์ความรู้สึกของ FC เลยติคือว่าจังซี่บ่สนใจเลยบ่
โอ้ย
บ่ถนอมเลยบ่
คำว่าแล้วแต่มันบ่แม่นว่า ช่างหัวมันแตกต่างกันทุกคนนะ มันจะแตกต่างกันนะแล้วแต่พระจิเว้าอย่างแล้วแต่มันจะมีแต่อีกเด้
แต่จังได
บ่าวแจ๊บขอยืนยันว่าบ่าวแจ๊บจริงใจบ่าวแจ๊บอยู่ประเทศไทยอันใดก็แล้วแต่ที่บ่าวแจ๊บได้รับบ่าวแจ๊บก็สะท้อนให้เห็นอันใดก็แล้วแต่ที่บ่าวแจ๊บได้เห็นสะท้อนเป็นคำเว้าเพิ่มเติมให้เป็นอรรถรสในการรับฟังรับชมพร้อมเนาะแล้วก็สิ่งที่ยืนยันทุกคนก็ภาพนี่แหละวิดีโอนี่แหละทุกคนเนาะที่มันชัดเจนที่สุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบ่าวแจ๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นั่น จะบอกข่อยว่ามืดมือนี่
ห้วยว่าจังได๋นี่บ่าวแจ๊บแต่ยังบ่ทันตอบเลยได้เดี๋ยวนี้
ตัวไหนตัวไหนบาโบตัวไหน
ที่จะบอกว่าเอ้าไผสิว่าจังได๋ก็แล้วแต่ จะหมายความว่าจังไดเจ้าบ่ได้แคร์ความรู้สึกของ FC เลยบ่ที่มาเบิ่งมาติดตามเจ้า
โอ้
นะ
ข่อยหมายความว่าเขาว่าแล้วแต่เนี่ยข่อยหมายว่าเว้าเฉพาะคนที่มาเว้าให้นะแต่อย่าลืมนะผมบอกในคอมเมนต์ของข่อยในช่องข่อยข่อยบ่เห็นผู้ใดมาแบบมาเม่นว่าแบบนั้นให้ข่อยดิมีแต่คอมเมนต์บอกสอนไว้น่าหักไว้ช่องข่อยได้
โอ้
FC ช่องข่อยได้แม่นเจ้าแม็กขึ้นมาเองบอกคำถามนี่เหรอ
โอ้ คำถามนี่ว่าคำถามนี่ล้วนแล้วเกิดจากคอมเมนต์ของบาโบอีหลีพี่น้องเอ้ยนะบาโบเป็นคนตรงๆนะเป็นคน้ที่บ่ได้เว้าแบบว่าสร้างเรื่องขึ้นมาแน่นอนเชื่อเลยว่าถ้ามี
โอ
FC ที่ติดตามบาโบนะได้เบิ่งคลิปบาโบนะมีแน่นอนคลิปวิดีโอที่เขามาคอมเมนต์นะ แล้วบาวแจ๊บนะอาจจะบ่หลายแต่บาวแจ๊บ
อ๋อ โอ้คนสองคนบ่
อาจจะบ่หลาย อาจจะเป็นคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะแต่ว่าเฮาก็ต้องตอบบาโบจะบ่บอก
อ๋อครับ
นะมาเขามาสงสัยเอียวใดอยากคุยได้บาวโบก็สิถามเลยเอาคอมเมนต์เหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นจริงมาสะท้อนแล้วมาถามบ่าวแจ๊บ
โอ
ทุกอย่างนี่เกิดจากคอมเมนต์จริงเกิดจากคำถามจริงในบ่าวแจ๊บ
้ โอ้เกิดจากคำถามจริงบ่
ตั้งซี่ได้บ่าวแจ๊บจึงได้มาถามบ่แม่นว่าเฮ้ยเอาคำบอกขึ้นมาเองบ่แม่นถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามบ่าวโบจะเห็นแน่นอนนะบ่าวแจ๊บนะ
โอ้ โอ้ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบถามบ่าวแจ๊บจึงอยาก้ให้ฮู้กระจ่างแจ้งนำกันที่บ่าวแจ๊บ
โอ โอ้ก็คือ
ตั้งสั้นที่บ่าวแจ๊บ
ก็เป็นจังซั่นเนาะก็คือบ่าวแจ๊บเองก็ขออธิบายเพิ่มเติมเลยกันทุกคนเนาะถ้าเกิดว่า ไปเพิ่นไปคอมเมนต์ทางผ่านทางช่องทางของบ่าวโบเนาะเพราะว่าช่องทางของบ่าวแจ๊บนั่นบ่าวแจ๊บต้องยอมรับว่าบ่มีเด้ทุกคนบ่มีว่าบ่าวแจ๊บโอ้ยบ่าวแจ๊บยังแบบเพิ่นบ่ได้มาเว้าหั้นนะด้วยความที่ช่องบ่าวแจ๊บอาจจะ คนเบิ่งอาจจะพลายเนาะการเม่นอาจจะบ่ทันได้ว่า หลายแห้งนะบ่าวโบ
ไม่ ที่จริงก็หลายอยู่เลยหรือบ่าวแจ๊บบ่ได้สนใจเรื่องคอมเมนต์ของ FC ที่คอมเมนต์มาบ่ได้ตอบเลยบ่
โอ้ยบ่าวแจ๊บตอบคอมเมนต์หลายเลยบ่าวแจ๊บเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์หลายที่สุดเลย
โอ้
แต่ที่นี่ก็คือถ้าเพิ่นว่าเฮานั่นน่ะเฮาก็อยากอธิบายเพิ่มเติมว่าในความรู้สึกจริงๆบ่แจ๊บก็แคร์ทุกคนนะแคร์ทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เฮาอธิบายไปแล้วเพิ่นบ่เข้าใจเนาะ อันนี้บ่แจ๊บเองต้องยอมรับว่าเฮาอธิบายไปแล้วด้วยเหตุผลของเฮาเพิ่นบ่เข้าใจบ่แจ๊บก็เองก็ต้อง แล้วแต่เพิ่นเนาะก็ต้องปล่อยผ่านนะบ่โบแต่บ่โกรธบ่เคืองไดบ่แจ๊บบ่โกรธบ่เคืองบ่บล็อกบ่หยังบ่โกรธบ่เคืองบ่ว่าหยังอีกนะ
ว่าซั่นบ่ บ่บอกเนาะ
แม่นแม่นบ่โบ
เอาก็ถือว่าทุกคอมเมนต์ก็เป็นกำลังแรงใจแล้วก็เป็นคำบอกสอนที่ดี
แม่นแม่นครับ
นะบ่าวแจ๊บเนาะแต่ว่า
เหมือนโค้ชเหมือนครูแหละผู้เพิ่นที่คอมเมนต์มากะเพิ่นเหมือนครูเหมือนครูบาอาจารย์เลยบ่โบเพิ่นมาสอนเฮาอะนะ
นี่บ่าวแจ๊บก็เอาเปลี่ยนเรื่องเป็นบรรยากาศกันแล้วกันมาแจ๊บเดี๋ยวสิเปลี่ยนไหม
โอเคครับโอเคครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าเฮาเข้ามาบนถนนหมายเลข 1เลยบ่าวแจ๊บ
โอ้
หมายเลข2หมายเลข2 บ่าวแจ๊บ
หมายเลขสองบ่เป็นหมายเลขสองบ่นี่
เพราะเฮาเลี่ยงเมืองมาจากสระบุรีแล้วบ่าวแจ๊บขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้มาถนนมิตรภาพแล้วบ่าวแจ๊บ
อ๋อ โอ้โห
ยังคือเก่าไฟให้แสงสว่างบ่าวแจ๊บเห็นบ่เห็นบ่
ไอแสงสว่าง แมนครับทุกคนสะท้อนความสวยงาม
นี่แหละคือต่างจังหวัดประเทศไทยบ่าวแจ๊บเฮ้ย
โอ้
เฮาอย่าสุญญากันบอกที่บ่าวแจ๊บจะบอกเอาให้เจ้าออกก่อน บอกก่อนบอกก่อน
<laughs> อันนี้ FC เพิ่นสิว่าไอ้เฮาสองคน ญาติกันเว้าหลายฟังบ่ทันบ่แบบนี้บ่โบ
แมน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 
มันรู้สึกว่าเหมือนกับเฮาพยายามแล้ว
เอาจังสีเอาจังสีให้ข่อยบอกก่อน
โอเคครับบ่โบ
เจ้าเห็นบ่ไฟฟ้า
เห็นเห็นเห็นบ่โบ
เห็นบ่เห็นบ่นี่แหละคือสะท้อนภาษีสะท้อน
เห็นเห็น
หมายความว่าอย่างไรว่าจะอธิบายนี้
อ๋อ อ๋อสะท้อน ภาษีที่สะท้อนความ อยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนเพิ่น
โอ
ผลสะท้อนของภาษีที่เพิ่นเสียภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย
้ โอ้
แล้วภาษีที่เพิ่นเสียไปจ่ายไปเนี่ยกลับมา สร้างสาพัฒนาสะท้อนย้อนมาให้เพิ่นได้ส้มไส้สิ่งที่ดีงาม
จังซี่บ่
แมน สิ่งที่มั่นคงเพิ่นให้สะท้อนกลับมาเลย
โอ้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 จังซี่จังซี่เนาะจับเนาะ
เนาะ ประชาชนก็เสียภาษีให้รัฐ รัฐเอามาสร้างให้ประชาชนต่
โอ
อยอดกลับไปกลับ้มาบ่โบมิตรโบสิ้นสุดพี่น้องประเทศไทยนี่
จังซี่ได้บ่จ๊ะเห็นบ่
โอ้แม่แม่
การเดินทางก็สะดวกสบายยามค่ำคืนเห็นบ่
โอ
ออกต่างจังหวัด้หลายสิบกิโลหลายร้อยกิโลเพิ่นก็ถึงเส้นทางโดยสวัสดิภาพและก็รวดเร็ว
แม่นครับโอ้สุดยอดบ่โบ
นะบ่แจ๊บนะ
ครับ
เอ้าบ่แจ๊บ มานี่ก็โดนเด้เฮาเดินทางมานี่บ่แจ๊บ
อ๋อแม่นแม่นบ่โบ
เป็นจังไดเจ้าบ่เมื่อยนะบ่เว้าหลายก็ได้
กะถามว่าเมื่อยบ่มันกะอาจจะ ล้าได้จักหน้อย
โอ
บาโบ้เนาะ
เพลิดเพลินกับการเดินทาง
แต่มันเพลิดเพลินการเดินทางเนาะทุกคนเนาะ
เอาถ่ายคลิปไปนี่ก็เป็นการ บ่ต่อเนื่องหรือว่าเป็นการยาวหรือว่าเจ้าตายเบิดมือก็บ่จบในถนนเนี่ย
อ๋อแม่นแม่นแม่น
เป็นจังได๋บ่จะถ่ายสุดนี่ให้บ่จะฝากหยังก็แล้วแต่บอกหยังก็แล้วแต่เนาะ
โอเคกะ ขอฝากก่อนเนาะช่วงท้ายจากนาที2นาทีพี่น้องก็คือกะมื้อนี้เนาะบ่าวแจ๊บกับโบเดินทาง
ว่า
จุดหมายปลายทางอยู่ที่ศรีสะเกษเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าบ่าวแจ๊บได้โพสต์ไปแล้วแต่ตอนที่บ่าวแจ๊บจะเดินทางเนาะนะตอนนี้ก็กำลังเดินทางกันอยู่กับฝากคลิปวิดีโอที่ว่าเป็นภาพที่บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบถ่ายแล้วก็นำเสนอให้ทุกคนได้เห็นเกี่ยวกับถนนหนทางเลยก็ความเจริญศรีวิไลแล้วก็ไฟส่องสว่างที่เพิ่นมีให้เห็นหลายจุดหลายบอนที่ผ่านเนาะทุกคนบ่าวแจ๊บกะ มานำเสนอรวมถึง คอมเมนต์ต่างๆเนาะที่มีการเม้นผ่านทั้งสองช่องทางเนาะทุกคนเนาะเฮาก็มาแชร์สู่กันฟังเนาะทุกคนเนาะและก็เฮามานำตอบเพื่อให้เป็นอรรถรสพร้อมทุกคนเนาะบ่ได้ตอบเพื่อประชดประชันตอบจากใจจริงเนาะบ่าวโบ้เนาะ
ว่า ถูกต้องมาจับถูกต้อง
ครับเพราะฉะนั้นบ่าวแจ๊บกับบ่าวโบ้นำเสนอหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคนเนาะคอมเมนต์ได้ก็แล้วแต่เนาะทุกคนเนาะบ่าวแจ๊บกับบ่าวโบ้บ่เคยโกรธบ่เคยเคืองทุกคนเนาะเม่นต่อว่าหยังก็แล้วแต่จะเก็บมาเป็นบทเรียนเลยกะมาแก้ไขเนาะทุกคนเนาะดีบ่ดีก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขทุกคนเนาะคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บอยากฝากไว้ประมาณนี้นะบ่าวโบ้นะ
ต่างๆเนาะ
ครับ และการส่วนได้บ่าวโบ้อยากฝากบ่
ก็ถือว่านะครับบาวก็อยากฝากเนี่ยนะพี่น้องเนาะคือว่าคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์ คอมเมนต์แบบว่า คอมเมนต์ดีก็ดีใจเนาะคอมเมนต์ที่เป็นการบอกสอนกันรับฟังนะฮะทำซบกับบางท่านก็บอกว่าเอ้ยรับฟังแต่คอมเมนต์ดีๆเนาะแต่คอมเมนต์ตักเตือนบ่ฟังว่าซั่น
ครับ ครับ โอ
นะก็เลยบอกว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ตักเตือนเป็นคอมเมนต์ที่บอกสอนแนะนำแนวทางโอ้ยินดีหลายยินดีหลายนะหากคอมเมนต์นั้นแสดงถึงความจริงใจแสดงถึง
้ ครับ
การที่บอกสอนนะบาบทเราฟังอยู่แล้วแต่นะคอมเมนต์ที่บ่ดีมาคอมเมนต์นะก็อยากให้คอมเมนต์ที่บ่ดีนะรับฟังเหตุผลของพวกเขานี่
ครับผม ครับ อ๋อครับผม
จะเป็นการดีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ถ้าเขาคอมเมนต์บอกไปหรือว่าคอมเมนต์อธิบายไปก็หาว่าเขาบ่รับฟังหาว่าเขา
โอ้ แมนแมนครับ
บ่อยากบอกแล้วก็ตอบโต้อยากโอ้รับฟังแต่คอมเมนต์ดีๆเนาะคอมเมนต์บ่ดีหรือว่าคอมเมนต์ตักเตือนบ่ฟังว่าซั่นบ่แม่นนะพี่น้องบ่แม่นให้เข้าใจก่อนเนี่ยคอมเมนต์ที่บ่ดีหรือว่าคอมเมนต์ที่ตักเตือนก็อยากให้ฟังเหตุผลซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านั้นว่าแจ๊บเนาะ
อืม อืม ครับผม
อ่ะก็ถือว่าทางเพิ่มครับเดี๋ยวติดตามคลิปวิดีโอของเรา EP หน้ากันแล้วกันคลิปวิดีโอนี้จะเดินทางไปต่อให้ความสุขให้ความบันเทิงแก่ทุกท่านเบิ่งเสาไฟบ่แจ๊บย่างความพื้นประเทศไทยแสงสว่างนี่คือแสงสว่างแห่งความรุ่งเรือง
ครับผม สวยงาม ครับ
นี่คือแสงสว่างแห่งความศรีวิไล
ครับผม
การอยู่ดีกินดีของประชาชนและนักธุรกิจและห้างร้านบริษัทนะ
ครับ
จาก เขาเรียกว่าจากจังหวัดสู่ตำบลสู่ชุมชน
อ๋อกระจายไป
นะบ่แจ๊บนะ กระจายไปเอาละพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับผ
บ๊ายบายบ่แจ๊บ
มบ๊ายบายครับทุกคนสบายดีป่ะโบสบายดี